เพื่อนๆที่กำลังลดน้ำหนักนะครับ การลดน้ำหนักสามารถช่วยทำให้เราชะลอวัยได้ เชื่อไหมครับ นี่วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องการชะลอวัยด้วยการลดน้ำหนักนะครับ การลดน้ำหนักถ้าเราสามารถลดไขมันส่วนเกินได้ จะทำให้ร่างกายเราดูหนุ่มแล้วก็สาวขึ้น และที่สำคัญก็คือถ้าเราได้สารอาหารที่ดีๆนะครับ มีประโยชน์จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยได้สามารถฟื้นฟูอวัยวะต่างๆภายในนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมอง ตับ ไต หัวใจ ปอด หลอดเลือด แม้แต่ผิวหนังครับ ทุกอย่างจะดูกลับมาสมดุลมากขึ้น จะทำให้เราดูอ่อนวัยและอ่อนเยาว์มากขึ้น ยิ่งเราชะลอวัยได้มากเท่าไหร่สุขภาพเราจะดีครับ เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะเป็นไม่มาก เป็นไม่นานนะครับ และก็จะเป็นไม่รุนแรง และที่สำคัญก็คือถ้าเป็นน้อยๆร่างกายเราสามารถที่จะ self healing recovery ตัวเองได้ เพราะฉะนั้นการที่เราดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้ดีนะครับ ลดไขมันส่วนเกินนะครับ ทานอาหารดีๆ ฟื้นฟูร่างกายก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถที่จะชะลอวัยได้แบบง่ายๆนะครับ ผมMhoKoTครับ